สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกว่านมหาลาภสวยๆน่ารักน่ารักด้วยริบบิ้นกากเพชรใสนะ นี่นะคะ สวยๆน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย จะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะวันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู เป็นกากเพชรใสเบอร์สอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สามสิบห้า เซนติเมตร รวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบ เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น แล้วก็จะด้านกากเพชรไว้ด้านนอกทั้งสี่เส้นนะเส้นที่หนึ่งสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่กดตรงรอยพับ แล้วก็สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง เปิดออกดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับอริบินพับมาด้านหน้า เอียงมาฝั่งด้านซ้าย แล้วก็พับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ค่อยๆดึงค่ะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เอียงมาฝั่งด้านซ้าย แล้วก็พับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะ ใต้กลีบนี้นะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นยาว จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เอียงมาฝั่งด้านซ้าย ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอก ค่อยๆดึงริบบิ้นค่ะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เอียงมาฝั่งด้านขวา แล้วก็โค้งกลับไปด้านหลังแบบนี้นะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนไปด้านหลังกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวยในลักษณะนี้ ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงกลางเลยนะคะ ระหว่างกลีบนี้นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ แล้วค่อยดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมจับกลีบตัวนี้นะคะ ให้สวมเอากลีบด้านล่างตัวนี้นะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ ดูความสวยงามอีกนิดนึง นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านอีกครั้ง ทีนี้เราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะ ของลีจะตัดให้รับกับกลีบด้านบนแบบนี้นะคะ นี่นะ ลีก็จะตัดแบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ สวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกว่านมหาลาภสวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ